โอ้ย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  RO Oni Rerun By อะไรเนี่ยดักฮูครับ แม่งเอาเรื่องเลยเนี่ย คนเล่นก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ หนึ่งคนด้วย server size หนึ่งคน กูจะรอดชีวิตจากการเล่นเกมนี้ไหมเนี่ย ต้องลองว่ะไป โอ้โห เฮ้ยแม่ง ไม่ชอบหน้ามันเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ R O O นี่ Rerun นะครับใน Roblox อีกแล้ว โอ้โหเฮีย กูกลัวเนี่ย <laughs> โอ้มีให้เลือกด้วยนะครับเกม difficulty แบบ easy เนี่ย interaction prop อันนี้เป็นแบบว่า ผมว่า medium แล้วกันนะ จะให้ตัวละครหลักชื่ออะไรนะฮะ ชื่อเดิมชื่อฮิโรชินะ ผมสามารถใส่ชื่อได้ อันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนตัวเกม original ไหม แต่เรตติ้งนี้ดีมากเพราะว่า เอาผมว่าเอาชื่อฮิโรชิเหมือนเดิมดีกว่าจะได้ตรงอก จะได้ตรงตามเนื้อเรื่องครับ เอาเมาส์กูไปไหนเนี่ย ไม่มีเมาส์นะฮะ เราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคฤหาสน์หลังหนึ่งอยู่ชานเมือง พวกเขาบอกว่ามีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วมึงจะมาทำไมวะ ข่าวลือเนี่ยมึงก็ ไม่ต้องมาสืบก็ได้ไหม โอ้โหแล้วเป็นเม็ดอิฐที่ละเอียดมากนะครับโอ้โห มือ บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศเนี่ย กด E ครั้งเพื่อเข้าไปนะครับ นี่แค่ชั้นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าที่นี่มันค่อนข้างหนาวนะ เอ้ย นี่ ออกจากที่นี่กันเถอะ เป็นอะไรไปทาเคชิ นายกลัวหรือไง เออ นี่ ฉันว่าเราออกจากที่นี่กันเถอะนะ โง่ชิบหายเลย มันไม่มีทางมีสัตว์ประหลาดที่นี่หรอก นี่ฮิโรชิ ระวังด้วยนะ เอากูเดินกลับไม่ได้ด้วย แต่ทำไมมัน 3D แล้วมันหลอนชิบหายเลยนะครับ กูเปิดยังไง กด E เปิดประตูนะครับ เป็นสิ่งที่กูควรรู้เป็นอย่างยิ่งนะฮะ ตรงนี้มีทีวีนะครับ เมื่อกี้มีเสียงจานแตกนะ อ้าวเฮียเหมือนในเนื้อเรื่องเลยนะครับ เราเจอไอเทมนะครับเป็น แผ่นจานแตกนะครับเศษจานแตก เราก็ต้องกลับไปหาเพื่อนฮะ พวกนาย หายไปแล้ว แม่งเหมือน original เลยเฮีย แม่งเอาแล้วนะ แน่นอนว่าใน original ตรงนี้จะเปิดไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้นะครับ ผมต้องเปิด เฮ้ย โหบรรยากาศมันแบบ มีเสียงนาฬิกาตรงนี้ บรรยากาศมันเอาเรื่องอยู่นะฮะ บอกเลยว่า ผมเล่นไม่จบแน่ๆแม่งน่ากลัวอยู่นะครับเนี่ย พอไปเล่น โอ้ย ห้องนี้ มันห้องอะไร โอ้ย มีเสียงมาจากตู้นะ โอ้ยเฮียหน้ามันก็เหลี่ยมเหลือเกินเนี่ย โอ้เป็นแบบว่าหายใจอย่างแบบว่ารุนแรงครับ ทาเคชิ คนอื่นไปไหนหมดอะ ทาเคชิ คนอื่นไปไหนหมดอะ กูว่าไม่ได้ความไม่ได้เรื่องกับมันแล้วแหละ เฮ้ยอ๋อมีกูแกจุนนะแกจิว โอ้โหเหี้ยเสียงอะไรมันก็ดังไปหมดเลยนะครับเกมนี้ แม่งหลอนหัวกูมากเลยครับ แล้วเก็บไปอ๋อ ได้กุญแจห้องสมุดมานะครับ คนที่เคยดูเกมนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เกมใหม่นะ คนที่เคยดูเกมนี้ก็จะรู้ดีนะครับว่า ไอห้องสมุดส้นตีนเกมนี้เนี่ย แม่งมีประเด็นนะครับ โหยเหี้ยแม่งอย่างมืดเลยฮะ แม่งมืดชิบหายเลยนะ แม่งมีรูปเหี้ยอะไรไม่รู้ด้วย จากที่เราเล่นไม่ใช่เรานะครับผม อ่านไง เคยเล่นมาก่อนเอ้ยไม่ใช่นะครับเคยดูเขาเล่นมาก่อน <laughs> ก็จะรู้ว่าเราหยิบกุญแจแล้วเนี่ย แม่งก็จะมานะ ไม่มีเสียงเฮ้ยไม่ ไปแล้วอุ้ยแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยเฮียแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยครับแม่งวิ่งโคตรเร็วไม่ได้เฮีย เจอไอเทมนะครับ มันคืออะไรวะ มันเป็น ผ้าเช็ดหน้านะฮะ ผมกดดู inventory ไงอ่ะ มันน่าจะกดดูได้นะ แม่งน่ากลัวนะครับ เห็นกราฟิกแม่งกระจอกแบบนี้เนี่ย <laughs> มือกูสั่นหมดแล้วเนี่ย โอ้ย เจออะไรไม่รู้นะ เจอ ไขควงนะฮะ เจอสบู่ครับ แม่งน่ากลัวจริงนะเนี่ย ปกติมันต้องมีเสียงเวลามันไล่เรานะฮะ โอ้ยเหี้ยประตูเหี้ยอะไรเปิดงี้วะ ทำไมมัน ดูแบบว่า เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ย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  มันกดดู item ไม่ได้เหรอวะ มันต้องกดดู item ยังไงวะ มันกดดู item ไม่ได้ มันกระโดดได้ด้วยอ่ะ โอ๊ยผมสามารถ ซึมซับทุกอนูนะครับ เชี่ยแม่งเปิดโคตรยัง โอ้ยกูไม่น่าเข้ามาเล่นเลย แม่งกูกลัวไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ผมต้องทำอะไรวะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ ไอ้คาร่าเปิดได้เราจะดูไม่หมดนะฮะ โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่มาทางนี้ละ แม่งน่ากลัวมาก อันนี้มันโถขี้นะ กูยังไม่ปวดขี้ตอนนี้นะ โอ้ยเหี้ยน่ากลัวจังวะ กูสั่นจริงๆเนี่ย เกมแม่งก็ภาพกระจอกเหลือเกิน กลัวเหี้ยอะไรมันก็ไม่รู้นะครับ เป็นห้องไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้มีตู้แล้วฮะ เฮ้ยเหี้ย โอ้กูตกใจ กูยิ่งกลัวๆอยู่ ฮิโรชิ โอ้ ฮิโรชิ นายโอเค นายโอเคไหม ใช่ฉันว่านะ แต่กูไม่เท่าไหร่แล้วกูไม่ไหวเลยอะแม่งฮิโรชิมันใจเด็ดจังวะ ฮิโรชิ นายเห็นไอ้สิ่งนั้นเหมือนกันหรือเปล่าอะ ไอ้ปีศาจนั่นอะ ใช่ แม่งไม่น่าเชื่อจริงๆที่ จะมีสิ่งมีชีวิตแบบนั้น อยู่ในที่แบบนี้ ทางออกทุกทางแม่งถูกบล็อกหมดเลย พวกเราแม่งติดอยู่ที่นี่แล้วว่ะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นว่ะ งั้นเราแยกกัน สำรวจรอบๆนะ ฉันจะไปดูชั้นแรกก่อน โอเคโชคดีนะเว้ย <coughs> โอ้ย ยังสำลักไม่หายเจอแม่งเมื่อกี้ อันนี้เป็นตู้ หลบได้นะ แล้วมึงจะมีทำไมวะประตูเนี้ย ผมว่า พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่รู้มันเล่นต่อจากเดิมได้ไหมนะแต่ ไม่ไหวจริงครับแม่งของจริง <laughs> เกมนี้แม่งของจริงครับ <laughs> ผมกลัวจริงนะเว้ยแม่ง ก็เอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันคลิปถัดไปแล้วกันครับถ้าอยากให้เล่นก็ คอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำใจได้จะเล่นอีกจะเล่นต่อให้ ผมจะเล่นต่อให้ แต่ตอนนี้ขอไปพักก่อนไม่ไหวจริงครับมันน่ากลัวนะฮะเห็นภาพแม่งกากๆนี้ ผมกลัวนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณที่ตามชมดู คลิปวิดีโอของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม